สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวังโมกข์พิทยาคม คณะครูในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศของเรามีทั้งหมด 6 ท่านด้วยกัน 1. นางสาวณัฐธิดาคงมี หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และรับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษ 2. ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุภรัตน์นำฟู รับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษ 3. นางสาวรัตนานาตะ รับหน้าที่สอนภาษาจีน 4. นางสาว Pornhatai Faktua รับหน้าที่สอนภาษาจีน 5. นางสาวสิริพรเพชรวิจิตรรับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษ และคนสุดท้าย นางสาวอรพันธ์พิลึก รับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศของเรา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนอย่างสนุกสนานผ่านการเล่นและนำไปใช้ได้จริง หลังจากที่เรียนศิลปภาษาแล้วจะเรียนต่อคณะไหนได้บ้าง โอ้โห เรียกได้ว่าเรียนต่อได้หลายคณะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ การโรงแรม การท่องเที่ยว การบิน ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ สถาปัตย์ วิทยาการจัดการบริหาร และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ เป็นไงล่ะ สนใจที่จะเรียนภาษากันแล้วล่ะสิ แต่ก็ยังมีหลายคนนะคะที่สงสัยว่าอาชีพที่สามารถทำได้นั้น มีอาชีพอะไรบ้าง ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ ความรู้ทางด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนล้วนมีความสำคัญในแทบทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันในโรงเรียนวังโมกข์พิทยาคมค่ะ